นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยนายสัมพันธ์เดือนสิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างหนองช้างใหญ่โมเดลในช่วงฤดูฝนที่บ้านสำราญตำบลยางสักกะโพลุ่มอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี พบว่าปริมาณน้ำในอ่างมีจำนวนมากทำให้มีปัญหาอุปสรรคในการทำงานบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการขุดลอกจึงได้นำเครื่องสูบน้ำด้วยการใช้ท่อซิ่งจำนวน 18 เครื่องมาสูบน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเพื่อนำน้ำไปช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดน้ำบางส่วนในการทำการเกษตรและเป็นการระบายน้ำออกเพื่อให้สะดวกต่อการทำงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด
ปริมาณน้ำที่ท่านเห็นก็คือด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านทั่วๆไปเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการขุดลอกซึ่งเวลาขุดเราต้องพยายามสูบน้ำเรามีเครื่องซิ่ง ที่ใช้สำหรับสูบน้ำที่ช่วยหมูป่าเชียงรายประมาณ18ตัวนะครับที่จะช่วยสูบน้ำอยู่ในการช่วยสูบน้ำมันมีผลดีอย่างหนึ่งก็คือเราทำงานได้ 2ชาวบ้านก็ได้น้ำไปใช้ในฤดูฝนที่ฝนทิ้งช่วงได้ด้วยนะครับในตัวนี้มันก็เป็น อุปสรรคใหญ่ในการบริหารจัดการในเรื่องของงานก่อสร้างข้างในซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวนี้พอ ฝนเริ่มเดือนตุลาเริ่มหมด เดือนพฤศจิกาธันวาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อม
หลังจากการก่อสร้างหนองช้างใหญ่โมเดลแล้วเสร็จประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีจะได้รับประโยชน์สามารถแก้ปัญหาการเกิดอุทกภัยปัญหาภัยแล้งและสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานจากเดิม 4,000 ไร่เป็น 12,000 ไร่อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย
พอหนองช้างใหญ่ทำได้นะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโมเดลเลยมันจะเก็บน้ำไว้ใช้ในเรื่องทั้งบรรเทาอุทกภัยอย่างแรกเลยที่น้ำจะไม่กลับไปท่วมแบบปี 62 อีกนะครับ แต่ตัวที่เก็บกักน้ำได้จะเป็นตัว inflow ที่เข้าหนองช้างใหญ่เต็มๆนะครับเราจะเก็บกักช่วยบรรเทาอุทกภัย 2 ช่วยในน้ำแล้งครับ สามารถเอาไปใช้ในฤดูแล้งในพื้นที่เพาะปลูกได้จำนวนมากครับที่จะใช้น้ำในหนองช้างใหญ่ที่จะเก็บกักในปีต่อไปหลังจากที่เราทำเสร็จปี 64 นะครับ 65 66 67 ครับ จะทำให้พวกเราชาวอุบลราชธานี มีน้ำใช้ในฤดูแล้งครับ
สำหรับการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนในพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดมุกดาหารนครพนมยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีมีเขื่อนขนาดกลางอยู่จำนวน 61 แห่งมีความจุอ่างอยู่ที่ 380 ล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดขณะนี้มีอยู่จำนวน 210 ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งได้แต่ถ้ามีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มก็จะเป็นผลดีเนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆยังสามารถรองรับน้ำได้อีกซึ่งสามารถบริหารจัดการได้ทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งได้ ส่วนการเตรียมความพร้อมสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้เตรียมเครื่องมือ เครื่องจักร เครื่องสูบน้ำจำนวน 60 เครื่อง รถแบ็คโฮจำนวน 10 คัน รถบรรทุกน้ำจำนวน 15 คัน และเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 300 เครื่อง ซึ่งสามารถดำเนินการได้ภายใน 24 ชั่วโมง แต่ถ้าหากมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาเป็นจำนวนมาก ก็จะสามารถระบายน้ำออกได้ทันที หากประชาชนจะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการใช้น้ำ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 1460 ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน